คุณอยู่ที่เมืองไทย อายุขัยของคุณคือ เจ็ดสิบห้าจุดสาม วินาที เอาละแมลงวันที่มีสมองครับ เขาบอกว่ากด enter เพื่อเริ่มเลย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยเขาเฮ้ย feel ดีอ่ะ ผมมีอายุประมาณ เจ็ดสิบห้าจุดสาม วินาที ตอนนี้ผมเพิ่งเกิดเป็นแรกเกิดเลยนะ ไฟล์ที่หนึ่งเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว ให้กูบินไปไหน What ไปเก็บเหรียญเหรอ อ๋อ หอ อะไรอ่ะ ผมกำลังงงกับชีวิตมากเลยเกมนี้ รายการฝากข้อมูลพบกับแฟนตัวยงของคุณ หาเพื่อน on tour รวย แล้วก็เรียนรู้ที่จะใช้เครื่องดนตรีด้วยนะ อ่านหนังสือเมา เพียงแค่ม้วนหรือม้วนกับมันคืออะไรทำให้ใครบางคนหัวเราะ แล้วก็แก่ตายซะ ผมมีชีวิตเท่านี้ครับ ภารกิจเรานะ ไปครับต่อ เหมือนจะใช้เวลา เจ็ดสิบ วินาทีเพื่อที่จะไปไหนของเขาวะเนี่ย เฮ้ย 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 ไปไหนอะ ย้อนเวลากลับได้ด้วย What เอาใช่อย่างนี้ผมก็ก็ไม่ตายแล้วดิ ถูกปะ ไม่ตาย เออเขาบอกว่าให้ผมไปเครื่องดนตรี เครื่องดนตรี เครื่องดนตรี เล่นเครื่องดนตรีก่อนนะอ่าฮะ อ่าฮะ โอ้ มีดนตรีในหัวใจนะ ได้ไหมล่ะ เออ ให้ครบหน่อย เหมือนเราจะต้องทำยังไงต่อครับเนี่ยเอาปิดเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เฮ้ย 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 ผมอาจจะลงไปทางนี้ได้ไหม ตรงนี้ตรงนี้ได้ไหม อ่าฮะ โคตรเฟี้ยวครับ แล้วไง เฮ้ย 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 เอ้ย ได้ปะเนี่ย เยี่ยม on tour ได้มา on tour หนึ่งอันแล้วทุกคนโอเคปิดเพลงไปก่อนนะ เดี๋ยวลิขสิทธิ์ถามหาไปเนี่ย ผมสามารถลงไป ไปไหนได้บ้างเนี่ย ไม่ได้อะไรเลยเหรอ เกมมันจะมีแค่นี้จริงเหรอ อะไรอะ ตายแล้ว ฮะ เอ้า เอ้า เฮ้ย คือตายเลยเหรอ บินรอบที่สองครับ ตอนนี้มันมีเวลา เจ็ดสิบห้า วินาทีนะ เราต้องไปข้างบนก่อนใช่ไหมอ๋อ ห้ามลงน้ำเราเป็นแมลงวันใช่ปะล่ะทุกคน นี่ผมรวยแล้ว ผมรวยแล้ว ผมขอหาอะไรเพิ่มเติมก่อนนะทุกคนครับ รอบต่อไป เออเหมือนจะต้องมาขยับนาฬิกาก่อนแป๊บหนึ่ง เราจะต้องมีพลังที่เหลือล้นแบบกันไหนมีเวลาเท่านี้อ่ะเพิ่มมา แปดสิบกว่าวิ ผมมีเวลาชีวิตแมลงวันมีเท่านี้จริงเหรอ ข้องใจวะ ไปเล่นเพลงเล่นเพลงครับ สวยอ่ารอบนี้ผ่านแล้ว เยี่ยม ต่อไปไป on tour ก่อนนะ แต่รู้สึกว่าเมื่อกี้มันจะพลาดอะไรสักอย่างหนึ่งป่ะ Yeah on the beach Yeah on the beach on tour Yeah ผมเป็นคือแมลงวันที่มีสมองนะ แต่ว่าผมเป็น แมลงวันที่มีสมองไปตายได้นายเฮ้ยอะไรครับเนี่ยแมลงวันที่มีสมองมาแล้ว เฮ้ยอะไรอะ คืออะไรวะโอเคแมลงวันที่มีสมองครับ อย่าลงไปอ่าผมเห็นศพตัวเองอยู่ในนี้ <laughs> เห็นศพตัวเองอันนี้คืออะไรอ่ะกินน้ำเหรอ เฮ้ย หอ เมาเหรอ แมลงวันที่มีสมองเมาได้ด้วยเหรอเฮ้ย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  เฮ้ยตาลาย เฮ้ยตาเฮ้ยตาลายเอ้ยหายเมาแล้ว แป๊บเดียวแป๊บเดียว เชด
Bears are actually not animals but fruit.
เฮ้ยไปไหนอ่ะ เดี๋ยวก่อน
Actually not animals.
ข้องใจแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะตายเอาไอ้สามสิบวิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปที่นี่นั่นคืออะไรอ่ะ เอ้ยนาฬิกานาฬิกาขอขอขอกลับขอกลับไปใช้ชีวิตหน่อยผมอยากใช้ชีวิตที่ มีสีสันได้แค่สี่สิบวิโอ้โหตายเหอะหม้อ หม้อผมดูดน้ำเลยได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมผมหิวข้าวอ่ะ มีมดอยู่แถวนี้ทุกคน เฮ้ย อ๋อตกใจนึกว่ากิน ฮะ ไม่ได้นะขอน้ำหน่อย น้ำไม่มีน้ำหิวน้ำ มดทำนี้ได้ไหมได้ไหม ว้าวถ้าเราเดินไปกับมดได้ไหม เฮ้ย เอ้า ไปไหนอะ เอามีเพื่อนใหม่ด้วยโอเคแล้วไงต่ออ่ะอ๋อมันบินได้อ่าฮะเกมมาสองร้อยกว่าบาทเพื่อเพื่ออะไรวะเนี่ยทุกคนผมผมจะตายแล้วครับ อะ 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 อ๋อ <laughs> แกจะอะไรวะมีชีวิตได้เท่านี้ถามจริงเออ เจ็ดสิบห้าจุดสาม วินะผมว่าผมบินรอบที่สามละไปไหนดีวะเนี่ยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรครับเนี่ย ฮะ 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 อ๋อ ตาย โอ้โหชีวิตแมลงวันที่มีสมองผมจะไม่ยอมแพ้กับใครที่หน้าไหนที่มันทำให้เราต้องสูญพันธุ์หรอกครับและนี่ก็คือศพของญาติติโกโหติกาของเรานะทุกคน เราไปเก็บเงินก่อนแป๊บนึง มาเพื่ออะไรไม่รู้แต่รอบต่อไปผมจะไปเดี๋ยวก่อนนะอยู่ไหนวะ ผมว่าผมข้ามไปอันเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะขอกลับมาใช้ชีวิตก่อนได้ไหมแต่แค่เนี้ยโอเคไปก็ไปต่อครับไม่เล่นดนตรีแล้วรอบนี้ผมจะข้ามไปเลยนะทุกคน อยากจะไปดูอย่างอื่นบ้างเผื่อจะมีอะไรที่สรรหาที่ดีกว่าเดิมเมื่อกี้เราไม่ได้ลงข้างล่างใช่ไหมแต่ว่า ทีนี้แล้วเอ่อรู้สึกว่าจะ อ่ะฮะเปลี่ยนตู้ไปก่อนข้างในนี้เข้าได้ไหมเข้าไม่ได้ใช่ไหมโอเคงั้นต้องบินไปข้างบนแล้วแหละโอ้ไปไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยไปไหนอะอ้าว เฮ้ยนี่ไงนี่ไง สวยสวยสวยไปไหนของเขาวะนี่มันคอมพิวเตอร์ ฮะ อะไรอ่ะ สิบสอง pixel collected คืออะไรอ่ะ เกมอะไรวะเนี่ย เออแล้วจะดันไปไหนอ่ะ แล้วผมจะดันไปไหนอ่ะแค่เนี้ย ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีสาระเลยกูเออให้ลงไปข้างล่างครับตามรูปอ่า ไปไหนวะน่ะ มีเวลาอีกเฮ้ยใครอะ ใครวะน่ะ วอต อะไรวะน่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ เฮ้ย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 ได้เหรอ อ๋อทำให้ใครบางคนขำอะนะอีกข้างหนึ่งได้ไหม สุดสุดสุด หลับไปแล้วหลับไปแล้วเออเดี๋ยวผมว่า ผมขอไปไต่เพิ่มขึ้นได้ไหมทุกคน มีหน้า ใครวะเนี่ย เอ๊ะ ชีวิตเหมือนของจริงเลยวะเหมือนจะมีอะไรบางอย่างที่แบบจะโดนตบยังไงไม่รู้ The Fire The Four The Four The Four The Fire ออกไปได้ด้วยครับจะตายแล้วครับจะตายแล้วสามสองชีวิตกูไม่เท่าดี เรียบร้อย หลับ หลับคาที่เลย ไปครับมีรอบที่ห้าจะรอดไปวันนี้ไปก่อนนะต้องรีบเล่นนะผมว่าผมอาจจะต้องใช้เวลาให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดทุกคน ซื้อเกมมาสองร้อยเพื่ออะไร จะทำได้ครบไหมเนี่ย ไปครับต่อไปผมทำให้ทุกอย่างผมไม่ทำทุกอย่างดีกว่าผมไปทำที่บางอันที่ผมทำได้ทุกคนเมื่อกี้เราเห็นป้าว่ามันมีที่มันเป็นอย่างนั้นอะที่เขาเรียกว่าอะไรอะเนี่ยฝั่งเนี้ยที่มันเป็นโคมไฟ เฮ้ยอันนี้ถังขยะไปได้ไหม ลงไปได้ไหมไม่มีอะไรใช่ไหมโอเคไปต่อไปต่อไปต่อ เข้าบ้านคนก่อนนะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะเดินได้หมดเลยเหรอว้าว โคตรแปลกเกมโคตรแปลก เกมทำมาโคตรแปลกอ่านว่าอะไรครับเนี่ยว่าหนังสือเป็นของตกแต่งของบ้านคุณแล้วก็พวกมันสามารถทำให้คุณดูเก๋ในสายตาของคนที่คิดว่าคุณฉลาดอะไรแบบนี้ดูเก๋ในสายตาของคนอื่นน่ะหนังสือเป็นวัสดุที่เผาไหม้ได้ดีคนผ่านไหม ไม่รู้ว่าผ่านปะเอาผ่านด้วยอ่านหนังสือเรียบร้อยเอาผมอ่านแล้วเรียบร้อยนะนี่ไงนี่ไงผมจะมาเอาตรงนี้นี่นี่นี่ นี่สิ่งที่ผมต้องการเลยนะทุกคน อ่า แล้วไงอ่ะ กูโดนไหมนะ ไม่มีนะไปต่อ รูนี้ได้ไหมไปข้างบนฝั่งนู้นเกมอะไรวะเนี่ยรู้สึกว่ามันเล่นได้แป๊บเดียวมันจบแล้วนะฝั่งนี้มีอะไรอ่ะ ทำเวลาเอ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะเอ้ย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  เรียบร้อยครับโดนชนไปดิ อะไรวะน่าทำอะไรอ่ะเนี่ยมีรูปก้นด้วยเนี่ย ชีวิตกูงงไปหมดแล้ว ชีวิตสับสนวุ่นวายจะตายอีกแล้วเนี่ย ทุกคนไม่มีอะไรแล้วนี่ฝั่งเนี้ยเหมือนมันยังขาดอยู่นะเดี๋ยวผมขอลงกลับไปที่เดิมก่อนนะห้าวินาที สามสองหนึ่งยังทันอยู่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  กูเกือบตายตายแล้วเกือบตายแล้ว ขอคืนขอชีวิตคืนมาขอชีวิตคืนมาก่อนอย่าพึ่งนะอย่าทันไหมเนี่ย สี่ สาม สองโอ้โหจะไปหานาฬิกาเกมอะไรวะเนี่ยนี่เล่นมา สามสี่ รอบแล้วทุกคนมาต่อครับรอบที่หก ชีวิตกูเอ่อทีนี้แล้วเราต้องมายื่นเวลาก่อนนะกลับเวลามาก่อนแป๊บหนึ่งนะทุกคน อาจจะต้องออกไปข้างนอกเปล่าหรือว่ายังไงเพราะว่าตอนนี้เราเมาเรียบร้อยแล้วนะเฮ้ยไม่ใช่ตรงนี้ดิอันนี้ก็ศพเก่าศพเก่าไม่ได้แล้วว่ะทุกคน มีดได้ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะต้องทำอะไรห้ามเสียเวลาครับทุกคนสวย อันนี้คือศพเก่านะเห็นว่าจุดเดียวๆอ่ะ นี่ไงกินน้ำได้อยู่นะ แต่น้ำไม่มีให้กินกระจกกระจกกระจกชนกระจก เหมือนมันจะหาของไม่เจอแล้วนะเหมือนจะหมดแล้วป่ะถึงข้างบนครับขอเวลาเพิ่มหน่อยครับไม่ให้แล้วอะ จะตายแล้วครับผมมาในชีวิตแป๊บเดียวครับผมมีชีวิตแค่แป๊บเดียวครับเกมอะไรของเขาเนี่ย พี่น้องพี่น้องของผม เออ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องท่าน้ำนนท์ด้วยนะครับผมผมเป็นเมลงวันที่มีสมองครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอะไรวะเนี่ย